คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะเลขชุด3ตัวและ4ตัวนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะมาดูนะคะเพื่อนๆมีเสียงหมาด้วยนะคะมาดูผลของวันที่24กันก่อนเนาะผลหวยลาวนะคะ7 2 1แล้วก็57นะคะ5 7 2 1เนาะเลข4ตัวนะคะเพื่อนๆได้57นะคะตรงนี้เนาะถ้าเพื่อนๆนำไปซื้อหวยชุดนะคะก็จะเข้าเนาะส่วน3ตัวไม่เข้านะคะหลุดนะคะอันนี้นะคะเพื่อนๆหวยฮานอยมานะคะ757นะคะรอบพิเศษเนาะนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าลองดูผลฮานอยออกก่อนทั้งหมดนะคะเพื่อนๆดูเลขตัวไหนที่เพื่อนๆชอบก็ซื้อตามได้โอกาสการจะถูกหวยลาวมีสูงมากนะคะเพื่อนๆคะเรามาต่อกันที่ของวันที่28กันเลยนะคะมาดูตัวแรกค่ะ449นะคะ081 722 739 001 579นะคะ165 473นะคะเพื่อนๆวันนี้ต้องมีมาฝาก8ชุดนะคะสำหรับเลขชุด4ตัวนะคะมาดูกันเลยค่ะ0449นะคะ4081เนาะ4722นะคะ4739 5001นะคะ6579 8165 นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ 8473 นะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็นำไปเลือกซื้อได้เลยนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยเนาะ อย่าลืมกลับนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะคะต้อมขอจบคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 28 ไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย